ระหว่างรอเรือมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะ เราก็นั่งมองเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาเพลินๆกันก่อนนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าลำนี้จะเป็นของเราหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ ผ่านไปแล้ว โรตีภูเขาไฟเหรอ สวัสดีค่ะ ลุงป้าพาไปฟินวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่นนทบุรีค่ะ เราจะไปทานอาหารกันที่ครัวบ้านไทรน้อยนะคะ ซึ่งที่นี่เขาดังมากๆเลยค่ะ เราเดินทางมาจากพัทยานะคะ แล้วก็เราก็มาเจอฝนตกนะคะ เราเลยต้องสอบถามไปที่ร้านก่อนนะคะ ว่าเราจะนั่งทานได้หรือเปล่า ถึงแล้วค่ะ ครัวบ้านไทรน้อยนะคะ เรามาวันธรรมดานะคะ แต่ว่ารถก็จอดเยอะอยู่นะคะ ก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ว่าเราจะมีที่นั่งหรือเปล่านะคะ โชคดีนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ ลูกค้าก็เลยไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็เลยมีที่นั่งนะคะ ไม่ต้องรอนานค่ะ ความพิเศษของร้านนี้นะคะ ที่เราต้องมาลองก็คือเขาใช้เรือในการเสิร์ฟอาหารค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วก็น่ามาลองมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตามลุงฮาร์ดไปนะคะ เราจะต้องไปหาซุ้มนั่งกันก่อนนะคะ บรรยากาศของร้านที่นี่ก็จะดีนะคะ เพราะว่าจะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะคะ ริมคลองน้ำเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรือแล่นมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะ เราได้ซุ้มนั่งแล้วค่ะ เป็นซุ้มที่ เก้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารแล้วก็จะรอเรือมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะ ก็นั่งรออาหารเพลินๆนะคะ นั่งมองเรือวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ที่ไม่ใช่ของเราอะค่ะ อาหารของเรามาแล้วค่ะ เรามากันแค่สองคนนะคะ ก็เลยสั่งมากินแค่เบาๆก็พอนะคะ ของหวานที่เราสั่งมานะคะ จะเป็นโรตีน้ำแตกค่ะ เป็น signature ของที่ร้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี signature อย่างนึงคือโรตีภูเขาไฟนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะคะ เพราะว่าเราเริ่มอิ่มแล้วอะค่ะ ก็เลยได้กินแค่โรตีน้ำแตกอย่างเดียวนะคะ หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะ ไปเดินย่อยอาหารนะคะ ที่นี่เขาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นั่งเพลินเลยค่ะ อาหารรสชาติดี ขนมโรตีก็อร่อยนะคะ ต้องได้มาลองสักครั้งนะคะ แต่ขอแนะนำว่าควรจะเป็นวันธรรมดานะคะ ที่ไม่ใช่วันหยุด เพราะถ้าเป็นวันหยุดนี่คือแบบคนเยอะมากๆเลยค่ะ ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ แต่ระหว่างที่เราเดินทางกลับนะคะ เราก็จะมาเจอตรงนี้เลยค่ะ โรตีบ้านไทรน้อยนะคะ เขากำลังทำโรตีอยู่เลยค่ะ โรตีภูเขาไฟเหรอ มองไม่เห็นแล้วอ่ะ อยากลอง ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ